สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มากินแตงโมฉ่ำๆกันนะคะ ทุกคนอากาศร้อนมากที่กรุงเทพนะคะ เดี๋ยวมากินแตงโมกันค่ะ ได้มาจาก Food to Go ค่ะนี่เลย สั่ง Grab มาค่ะทุกคน Grab เพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึงแล้วก็กินเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าอากาศแบบช่วงเที่ยงๆนี่คือร้อนมากต้องการแตงโมค่ะเฮ้ยดูดูแบบมีสามสีเลยค่ะ ทุกคนมีสีแดง สีส้มแล้วก็สีเหลืองนะคะ แต่สีส้มเนี่ยมันออกเหลืองๆนิดนึงนะแต่ว่ามันเป็นสีส้มนั่นแหละแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำแตงโมค่ะเดี๋ยวไปกินกันเลย นี่มันเป็นแกนแท่งๆแบบนี้มานะคะ นี่ ชื่นใจ รสชาติเหมือนแตงโมทั่วไปแต่ว่า คือมันน่ากินอ่ะเขาทำมาแบบเนี้ย เย็นมาก ไม่มีเม็ดเลยค่ะ เขาทำมาให้อย่างดีเลย แตงโมจาก Food to Go ค่ะ แตงโมสีส้มหวานฉ่ำมาก ไหนสีเหลืองสิ ได้มาแบบแน่นๆเลยค่ะทุกคน เต็มกล่องอ่ะ นี่ สีเหลือง เม็ดไม่มีเลยนะคะ มันเย็นขึ้นสมองค่ะ มิ้นซื้อมาเองนะคะร้านของเขาอยู่ใกล้ๆบ้านมิ้นค่าส่งห้าสิบบาท อืม ใครอยากกินน่าจะแบบว่า คือเขาน่าจะส่งแค่ในกรุงเทพหรือเปล่ามิ้นไม่แน่ใจนะคะ ต้องลองสอบถามเขาใน ไลน์ค่ะ ฉ่ำมาก อ่ะโชว์เข้าไป ความแดงนี่คือแบบ มันทำให้คนเราเวลาเจออะไรแดงๆมันทำให้ชวนหิวเนาะ ฉ่ำมาก เดี๋ยวรอบหน้าจะสั่งแบบเป็นผลไม้รวมมาดู ของเขามีหลายแบบค่ะ มิ้นน่ากลัวกินไม่หมดค่ะ ก็เลยแบบสั่งมาแบบ สั่งมาแบบ เอ้ยแบบทีละอย่างก่อนอะไรเงี้ย สั่งแบบแป๊บเดียวถึงเลย ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง มิ้นไม่รู้ต่างจังหวัดเขาส่งหรือเปล่า <laughs> ส่งไม่น่าจะได้มั้งแตงโมอ่ะ ส่วนตัวมิ้นนะ มิ้นว่าสีสีส้มอ่ะหวานสุด เนี่ย เนี่ย เนี่ยสีส้มค่ะ สีโปรดของมิ้นเลย สีส้มอ่ะ สีประจำวันเกิดมิ้น มินโชคดีมาก มิ้นได้มาแต่หวานๆ เพราะว่าบางแตงโมบางลูกอะเนาะ ผลไม้บางทีอะ เราก็ไม่รู้นะแต่ละลูกรสชาติแบบ จะได้มาแบบไหนอะไรเงี้ย บางที มันก็มีแบบรสหวานน้อยหวานเยอะอะไรเงี้ย มันสดชื่นมากจริงๆ เขาคว้านยังไงให้มันเป็นแท่งแบบนี้เนี่ย มันน่าจะมีเครื่องเจาะหรือเปล่า มิ้นเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินผลไม้หวานนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผลไม้ที่หวานแล้วมันน้ำมันฉ่ำๆอะกิน แต่ถ้าเกิดว่า หวานแบบ ละมุดหรือว่าหวานแบบ หวานโดดอะไรเงี้ยมิ้นจะไม่ค่อยชอบผลไม้แบบนั้น ลืมถ่ายรูปแป๊บนึง แล้วถ่ายรูปก็แบบว่าออกมาไม่สวยเลยนะ เพราะเรากินไปแล้วไง เซ็งเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป ไปดึงมาจากไอ้เพจของเขาค่ะ ชอบมาก สีแบบฉ่ำมาก เหมือนเขาเอาไปปั่นนะคะ เดี๋ยวมิ้นลองชิมดู แตงโมสีแดง แตงโมหรือเปล่า แตงโม มันจืดๆอะ <laughs> แต่ว่ามันจืดๆแบบ มันไม่ได้หวานแสบคอ มันแบบกินแล้วมันชื่นใจแบบ มันเย็นท้อง อืม กินแตงโมต่อ เมื่อวาน ไปตลาดใช่ไหม ไปตลาดอยู่สะอาดแถวบ้านมิ้น เดี๋ยว มิ้นจะมากินมะเขือเทศให้ดูอีก ได้มาแบบสดมากแล้วแบบ คือมันมีกิ่งมาด้วยอะทุกคน กิ่งของมะเขือเทศอะแบบก้านมันอะก้านหรือกิ่งเขาจะเรียกเขาเรียกกิ่งก้านเหรอเออนั่นแหละประมาณนั้นอะคือแบบสวยมากแล้วลูกตึงแข็งมาก เดี๋ยวมิ้นจะทำคลิปอีกเพราะว่า คือแบบจะยั่วคนที่แบบว่ากินมะเขือเทศไม่ได้เลยจะยั่วจนกว่าจะกินให้ได้อะคือจริงๆมีหลายคนนะที่แบบว่าจากแบบไม่เปิดใจเลยอะไรเงี้ยเขาค่อยๆลองแล้วก็แบบว่ากินได้อะไรเงี้ยมันโคตรดีใจเลยจริงๆแบบเวลาที่แบบว่าอ่านคอมเมนต์แล้วแบบเจอคอมเมนต์แบบนั้นอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเรามีส่วนหนึ่งที่แบบว่าทำให้เขาอะกินมะเขือเทศได้อะไรเงี้ยจริงๆมะเขือเทศอะบางสายพันธุ์อะ มันไม่มันไม่ได้อร่อยทุกสายพันธุ์นะจริงๆอะบางสายพันธุ์มันเหมาะกันทำอาหารบางสายพันธุ์เหมาะกับการ กินกับสลัดบางสายพันธุ์เหมาะกับ ทำส้มตำอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่เหมือนกันนะจริงๆถ้าเป็นสายพันธุ์ที่กินเนื้อมินว่าแบบว่าถ้าลองนะคะบางคนบอกอุ๊ยเคยลองแล้วบอกว่าคือแบบกินไม่ได้เลยลองสายพันธุ์กินเนื้อค่ะทุกคน แล้วมินอะโชคดีอย่างนึง ตลาด ตลาดที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆบ้านมินนะคะศรีนครินทร์อะ คือมันเราจะได้กินแบบพวกผักผลไม้สดออร์แกนิกแบบอย่างผักเนี่ยคือสดมากแล้วแบบว่าเก็บได้เป็นเดือนนะทุกคนเพราะว่าของเขามันไม่มีสารเคมีค่ะทุกคนเขาจะปลูกบนดินแล้วก็แบบว่าไม่ใช้ยาอะไรเงี้ย มินสังเกตนะ ผักบางอย่างอะ ซื้อมาจากไอ้ ตลาดอะบางอย่างนะถ้าเป็นตลาดแบบใหญ่ๆต้นหอมก็ช่าง แป๊บเดียวเน่าจริงๆมันเขาใช้สารเคมีเยอะ อะไรก็ช่างที่แบบว่าอย่างเช่นเราปลูกเองอะไรเงี้ยโอ้เก็บได้แบบในตู้เย็นนี่แบบว่าแบบนานอะคือมันไม่เปลี่ยนสีอะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น อ่าตามตลาดอะแป๊บเดียวเหี่ยวแห้งหมดจริงๆ อย่างอันนี้เหมือนกันผักไอผักสลัดของเขาอะมิ้นเก็บมันก็ไม่ถึงเดือนหรอกมิ้นก็พูดเวอร์เฉยแต่ว่าคือเก็บนานกว่าปกติอะคือมันก็ยังสดกรอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม ก็คือเขาปลูกบนดินสลัดที่มิ้นกินนะพวกผักสลัดพวกผักไอ เขาเรียกนะฟิเนเล่อะไรพวกเนี้ย บางคนเนี่ยยังคิดว่ามินอยู่ต่างจังหวัด มิ้นอยู่กรุงเทพ มิ้นอยู่กรุงเทพคือตลาดพวกตลาดมันก็จะเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ของซื้อของขายมันจะเยอะกว่าต่างจังหวัดต่างจังหวัดมีนะพวกของปรุงของป่าอะไรเงี้ยแต่มันจะมีเฉพาะของท้องถิ่นนั้นๆอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้มีหลากหลายเหมือนกรุงเทพไง กรุงเทพแบบมีหลากหลายแต่ต่างจังหวัดมีเยอะแต่ก็คือแบบว่าเป็นเยอะในแบบว่าใน อย่างพวกผักอะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่าผักที่มันเกิดขึ้นในจังหวัดนั้นๆอะไรเงี้ยอืม อย่างมิ้นไปบ้านเมียมันก็จะมีแค่ผักเฉพาะอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้มีแบบ มีหลากหลายอ่ะอืม ท้องร้อง ทุกวันนี้คือตัดคลิปนี่ต้องตัดตัวเองตอนท้องร้องนี่ประจำเลย รู้สึกตอนนี้แน่นท้องมาก โอเควันนี้มินก็ยังไม่ได้ชิมอันนี้ให้ดูเลยเดี๋ยวชิมน้ำแตงโมสีเหลืองให้ดู น่าจะเป็นสีเหลืองกับสีส้มรวมกัน อืม อืม อันนี้หวาน โอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะใครอยากกินก็ที่ Food to go เลยค่ะทุกคนนี่เลยค่ะ ใครอยู่ละแวกใกล้เคียงใกล้ๆตรงนี้ก็คือสั่งกินนะคะอยู่ไกลก็เสียค่าส่งเยอะเพราะว่าเขาเขาส่งอันนี้ไงเขาส่งแกร็บค่ะทุกคนโอเควันนี้มิ้นขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ